จ้าพี่น้องสวัสดี ตอนสายๆจ้าพากันเฮ็ดตองไว้จ้าแม่รัศมีเฮ็ดตองไว้ถ้าห่อข้าวต้มค่ะใส่บุญออกพรรษาก็มีคนสั่งคนหยังนี่แหละค่ะมีออเดอร์ มีคนสั่งใส่บุญถ้าเป็นบุญเทศกาลน่ะขายดีอยู่จ้าขายดีอยู่ก็เลยเตรียมใบตองไว้ เตรียมใบตองไว้ผู้เพิ่นซื้อไว้มื้อนี้ก็มีค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์บัดนี้บ้านใหญ่บ้านลาดใหญ่นี่เพิ่นทอดบังสุกุลสองมื้อเมื่อวันที่หกกับวันที่เจ็ดจ้าบ้านแม่พรรณีนี่ทอดแต่วันที่เจ็ดมื้อเดียวบ้านแม่รัศมีนี่ทอดสองมื้อค่ะก็เลยเพิ่นก็เลยต้องซื้อไว้มื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นวันอาทิตย์
ซุมซุมผู้เพิ่นยากเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบ่มีเวลา
จ้าเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็สั่งไว้มื้อนี้ก็เตรียมใบตองไว้ถ้าห่อให้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะสิละเทศกาลงานบุญเนาะค่ะเทศกาลงานบุญจะเป็นเพิ่นเฮ็ดดีเฮ็ดงามเพิ่นมีฝีมือทางนี้ค่ะเจียนใบตองก็งามงามแม่รัศมีเพิ่นเฮ็ดดีดีอันนี้คุณแม่ค่ะคุณแม่แปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้วแต่กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่แม่นบ่จ้าคุณแม่
แม่นจ้า
<laughs>
บ่ได้ยินโอ
แม่บ่ได้ยินติ <laughs> พุ่นน่ะนั่งเบิดเจอเบิดเจออยู่พุ่นน่ะนี่แหละค่ะที่แม่พรรณีถ่ายลงให้เบิ่งนะคะพี่น้องผิวพรรณกับผ่องใสอยู่เด้ล่ะนั่นน่ะเพิ่นน่ะแต่ว่าตาบ่ค่อยเห็นหุ่งค่ะ
โอ้ก็ได้กินของดีเนาะ
อืมผิวพรรณผ่องใส
ได้กินอาหารเสริมโอ้ตื่นขึ้นมา
นี่แหละค่ะพี่น้อง แม่พรรณีมาเล่นบ้านแม่รัศมี
โอวัลตินละแก้วหนึ่งยามมื้อเช้ากินข้าวอิ่มแล้วนมอีกกล่องหนึ่ง
อืม เรามีสีมีสันอยู่เด้นั่นน่ะน่ะเราอ่ะมีสีสันวันนะอยู่เด้นั่นน่ะแม่แม่
อืม
<laughs> อยากนอนบ่นอนดีบ่เมื่อคืนเนี่ย
นอนดีทุกคนละ
ดีนอนดีซุมื้อแม่นบ่ข้าวก็กินแซ่บซุมื้อแม่นบ่
จักน้อยก็เอิ้นเอานมตันวะ
ว่ามือแซ่บมือบ่
โอ้มื้อแซ่บมื้อบ่แต่ว่านมนี่กินซุมื้อแม่นบ่
กินซุมื้อกินข้าวอิ่มแล้วแต่พักหนึ่งเอิ้นเอานม
โอ้ โอ้หูจักดูแลเจ้าของแท้ล่ะ
ตื่นขึ้นมานี่สูบ่ชงโอวัลตินให้กูติคันเฮาลืมอ่ะต้อง
อื ม ดูแลสุขภาพเจ้าของหั่นล่ะได้เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกหลานไปโดนๆได้อยู่เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ตื่นมาก็กินโอวัลตินก็แก้วหนึ่ง
อืม
สวยมากินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วจักน้อยก็แอวเอานม
อืมใส่ใจสุขภาพตัวเองใส่ใจในสุขภาพจังซี่ล่ะเนาะแม่เนาะเฮาอ่ะเฮาต้องดูแลเจ้าของด้วย บ่แม่นว่าอันใดก็บ่มีแนวอยากบ่มีแนวอยากก็บ่แม่น หันมาทางนี้ ตองได้มาไว้หลายปานใดล่ะเนี่ยถุงปุ๋ยนั่นแม่นหมดตินะ
อัน นั่นไง อยู่ถึงบ้านพุ่นละอีกก็จะเกี่ยว
อืม เตรียมไว้หลายๆเอ้าบ่ต้องเอามาดอกเฮ็ดหมู่นี่ก่อน
อันนี้มันหมดแล้ว
เตโอโอโอ ต้องเอามาเฮ็ดไว้หมดเลยแม่นบ่เตรียมไว้เพราะว่ามันใกล้มื้อแล้วเนาะ
ต้องเฮ็ดไว้
จ้ะ
ถ้าบ่เฮ็ด ไว้บ่ได้มันก็เข้าตู้เย็นบ่ได้มันบ่มีหม้องเก็บ
อืมต้องเฮ็ดต้องเตรียมไว้ค่ะพี่น้อง ต้องเตรียมไว้ค่ะ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ ค่ะ ปลูกสิ่งปลูกของปลูกหอมปลูก อันนี้ต้นอีหยังก่อนเนี่ยต้นอัน ต้นอีหยังเนาะเพิ่นเอิ้นคุดอีหยังข้าวตอง ต้นข้าวตองค่ะพี่น้อง ข้าวตองข้าวตองเครือบ่ฮะ ต้นข้าวตอง มีวัชพืช ดอกชวนชม ต้นข้าวตอง ค่ะ ชมบ้านแน่ชมทงแน่เนาะค่ะเนาะ
สิบสองกิโล
อืม แล้วแต่มีโอกาสค่ะ ชมบ้านน้ำชม ทงน้ำค่ะ <coughs> นี่ทานด้วยค่ะเนี่ยทานทานได้หลายหลาย ที่ไปเผาอยู่นานล่ะค่ะที่ไปถ่ายคลิปอยู่นานล่ะเก็บทานใส่ถุงอยู่นานล่ะป้าดพี่น้องเบิ่งตอง
นี่ตัดไปเมื่อคืนนี่ตัดไปทั้งคืนเลย
โอ้งามนี่เนาะไปเอาตองไผละเนี่ย
อันไปอันของอันไม่แน่หลง
ลองไม่ใช่ลองหมองเดียวเลยตี
เออ
บ่สวยคือบ่สวยนะมีมันบ่สวย
ซอยอยู่แต่ห้าเลือกเอา
เขาเลือกเอาอันที่ดีๆ
แม่
อืมลมพัดมันก็สวยค่ะใบตอง
เขาไปเอาเองมันก็ได้ดี
<coughs> อืม
คันสั่งน่ะโอ้ย มีแต่ถิ่มกับถิ่ม
อืม
เงินก็ซื้อ
แม่นแล้วเนาะเฮาก็ บ่เห็นน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นเอามาให้เฮาเนาะ
แม่น คันเขาไปเอาเองน่ะมันได้ดี
อืม พี่น้องงามงามใบตอง
คัน
ค่ะ
แตกแน่นิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง
อืม
นี่ละต้องเตรียมไว้อย่างซี่ละเตรียมพร้อมทุกอย่าง
อืมค่ะพี่น้อง อืม เตรียมพร้อมในการ ทำมาหากินของเฮานี่แหละค่ะ เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้อีกคือกันค่ะพี่น้อง ห่อข้าวต้มใส่งานบุญวันธรรมดาก็ห่อไปขายตลาดหน้าโรงงานค่ะ วันธรรมดากะ <coughs> วันเป็นเทศกาลกะ เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายปานใดก็บ่พอขายเด้อค่ะ เทศกาลน่ะ อยากให้มีเทศกาลบ่อยๆ เทศกาลของภาคอีสานเฮาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าขายดี นะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามชม ช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า